ได้ครับ เป็นบั๊กนิดนึงครับ เพราะมันโหลดนาน เอาละครับ เริ่มเกมได้ครับ สเปอร์เจอ Liverpool ผู้ตัดสินคือไมค์ดีนะครับ ผมรู้มาก่อนหน้านี้แล้ว เอาละครับ บอลที่อเดเลียลีส่งบอลมา แฮร์รี่เคน เอริกไดเออร์ โอเค เอริกไดเออร์หลบผู้เล่นมา ติดบอลครับ บอลที่โรเบร์โตเฟอร์มิโนนะครับ แหลกนิดนึงขอโทษนะครับ บอลมา แจวหองเย็นครับ ส่งมาเอริกลาเมล่า มันแหลกนิดนึงไม่รู้ทำไม บอลแล้วครับ เอริกลาเมล่าครับ พร้อมกับแชนเวนเดอร์สเปอร์กอนพิษแล้วเปิดบอลยาวเข้ามา โอ้โห ไม่ตรงใครเลยครับ นี่ครับ ลาเมล่า บักอีกแล้ว มาครับ คาริอุสครับ ส่งมา โมเรโน่ครับ ชักสเปอร์ผมปรับผู้เล่นบาดเจ็บให้ตรงกับปัจจุบันครับ ส่วน Liverpool ผมยังไม่ได้ปรับนะครับ จะไปปรับตรงเกม Liverpool เลยนะครับ เพราะฉะนั้นสเปอร์จะไม่มียอริสนะครับ ยอริสเจ็บนะครับในเกมแรกสำหรับใครที่ไม่รู้ สเปอร์จะมีคาริอุส เอาละครับบอลมา ซาดิโอมาเน่ บอลมาเปิดเข้าตรงกลางเข้าเบิร์มรับสบาย พาบอลยาวมา เดเลียรีรับไม่ได้นะครับมาที่มาติบครับ ส่งมาจอร์แดนเฮนเดอร์สัน ติด วันยาม่า ส่งมาข้างๆ คาร์วอลเกอร์ ส่งมา อ้าว ไม่โดนใครเลยครับ อ๋อครับ Liverpool ได้ทุ่ม โมเรโน่ครับจะเข้ามาทุ่ม ทุ่มสั้นๆครับ ฟิลิปเป้กูตินโญ่ เล่นดีมากครับนัดแรก แต่ว่านัดที่สองแผ่วปลายมากๆบอลมา โอ้โห ยังเจาะเดี๋ยวเรา Liverpool อ้าว อะไรครับ ล้ำหน้าตั้งแต่แรกแล้ว โอ้โห แฮร์รี่เคนครับ ล้ำหน้าครับตั้งแต่แรก โจมาติบครับ เปิดบอล มาเน่ มาเน่ได้บอลครับ มาเน่ โอ้โห แดนนี่โรส ติด โอ้โห ติดแดนนี่โรสได้แล้วครับ บอลมาครับ เคนส่งมา เดเลียลี โอ้โห หลบมาได้ ฟาวครับ สเปอร์ได้ฟรีคิก วิกเตอร์วันยาม่าครับ จะเตะเร็วหรือไม่ ไม่เตะเร็วนะครับ ตั้งบอลช้าๆครับ สเปอร์เข้ามาตรงกลาง กรรมการเป่านกหวีดเริ่มแล้ว วิกเตอร์วันยาม่าเปิดบอลเข้ามา โอ้โห จอมโซมาติบปัดมงออกไปได้ เตะมุมนะครับ สเปอร์ แหลกๆ อีกแล้ว อีกเส้นครับ จะเปิดบอลเข้ามา เปิดบอลเข้ามาแล้ว เจ็ดวองเย็นขึ้นมง โอ้โห ไม่ต้องกรอบครับผม แชงวองเย็นกับตันวันนี้ คายุสครับตั้งเตะ เปิดมาเฟอร์มิโน บอลมาได้ครับจอร์แดน สัน ส่งมาเฟอร์มิโน เฟอร์มิโนเปิดบอลยาวมา วามครับสูงมากครับแล้วสบาย คว้างไกล ติดกูตินโญ่ครับ มาเน่โอ้โหปัดได้ครับวอร์ม สนามวันนี้หิมะตกเลยเนี่ย บอลมาแดนนี่โรส ส่งลิกเซน เดเลียลี เคน อาจจะล้ำหน้าแต่เคนแล้วครับ แต่ว่า Liverpool เล่นต่อได้ครับ บอลมาซาดิโอมาเน่ เฟอร์มิโน่ครับตอนนี้ เอาหลบมาเฟอร์มิโน่เฟอร์มิโน่ผ่านมาเปิดเข้ามามองเรียบร้อยครับ Liverpool ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูของฟิลิปเป้คูเทนโย เป็นประตูที่สวยจริงครับ เจ้าหนูตัวเล็กคนนี้ จริงๆเขาโตผมเองนะเนี่ย <laughs> ฟิลิปเป้คูตินโญ่ครับเวิร์มครับไม่พอใจเท่าไหร่ ดูครับบอลมาครับจังหวะนี้ มาเน่มั้งครับ โอ้โหแล้วดูครับเขาเปิดมาแล้วไม่มีใครประกบเลยครับ ดูครับวอลเกอร์ก็พยายามโหม่งไม่โดนด้วยครับคูตินโญ่โล่งๆเลยครับ โอ้โหหนึ่งศูนย์ครับ Liverpool คูตินโญ่ขึ้นนำ เสียงผมแหบนิดนึงนะครับพอเห็นว่าเสียงแตก <laughs> บอลมาลาเมล่าลบโอ้โหโมเลโน่อย่างสวย บอลมาเปิดเข้ามาแฮร์รี่เคนมงโอ้โหไม่ตรงกรอบ แฮร์รี่เคนนะครับ โอ้โห ฮาริอุสครับส่งสั้นให้นาธานเนียนคลาย คลาย ผ่านเคนมา เจเดนเฮนเดอร์สัน มาติบ โมเรโน คูตินโญ่ คายวอลเกอร์ทุ่มมาเร็วมาก ลาเมล่า ลาเมล่า ตรงกลางไม่มีใครนะครับ ลาเมล่าเปิดเข้ามาเคนแตะเรียบร้อยหนึ่งหนึ่งครับแฮร์รี่เคนครับยิงตีเสมอให้สเปอร์สำเร็จครับผมโอ้โห เรียบร้อยเลยครับแฮร์รี่เคน สุดสวยครับดูครับจังหวะนี้ลาเมล่าครับเลี้ยงบอลมาครับ โอ้โหจังหวะนี้ครับแล้วก็เปิดเข้ามาเลยครับเคนแตะนิ่มๆเรียบร้อยครับหนึ่งหนึ่งครับ นี่ครับยิงด้วยซ้ายแบ็คๆครับแต่ก็เข้าครับ นี่ครับมันเหมือนจะยิงทางขวาแต่สุดท้ายมันก็ไปทางซ้าย นี่ครับผมโอ้โหแฮร์รี่เคน ประตูที่ห้าสิบในพรีเมียร์ลีกนะครับผม จากสเปอร์ครับผมแฮร์รี่เคน Liverpool ครับผมหนึ่งหนึ่งแล้วเร็วนะครับเนี่ยเกมนี้ มาครับเอริกไดเออร์ตัดบอลได้สบายสบายเลยครับ ส่งขึ้นมาข้างหน้าแฮร์รี่เคนโอ้โหจะยิงก็ไม่ได้ครับ ผู้สกัดออกไปดีครับไคลวอลเกอร์จะทุ่ม ทุ่มมาลาเมล่า ส่งมา วิกเตอร์ฟันยามา วิกเตอร์วันยามาโอ้โหติดครับผม คนยิงประตูชัยครับวิกเตอร์วันยามานัดที่แล้ว เอริกเซนจะเปิดเตะมุมเข้ามา เปิดมา ลาเมล่าขึ้นโมงไม่ตรงกรอบเช่นเคยครับ คาริอุสครับ บอลมาติดเคนโอ้โหแต่คาราวานยังได้อยู่นะครับ บอลมา มองมาติดครับโอ้โหได้บอลกลับที่นาธานเนียลไคล แบ็กจอมบุกนะครับ อ้าวบอลมาแฮร์รี่เคนขยันนะครับแต่ว่า เคน เจน ชิปมา โอ้โหไม่ทันนี่ครับลาเมล่า คูตินโยทุ่มมาโอ้โหลาเมล่าพยายามสกัดไม่ทันนะครับและนี่ไคลวอลเกอร์ครับบอลมาที่คูตินโยอีกครั้งครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้เลี้ยงมายิงเองเลย วันยามาครับเอาบอลคืนมาได้ อาเดลาลีโอ้โห อาลีโอ้โหทำเวลาไปจากสามนาทีนะครับครึ่งแรก อาลีทำไงครับอาลีหลบ อาลีหลบ โอ้โหลอดดาครับโอ้โหไปที่ไม่ใช่เขาไม่ค่อยเพราะนะครับแต่ว่าโอ้โหเปิดอย่าง แย่มากครับเดลลี คือโอ้โหเมื่อกี้แตะลอดขามาครับเดลลี นี่ครับผมแฮร์รี่เคนนัดที่แล้วยิงไปยี่สิบหกเป้า ดูครับ อุ้ยยิงด้วยซ้ายไม่ถนัดก็ยังเข้าครับ หนึ่งหนึ่งครับครึ่งแรกตอนนี้ วันยาม่ามงไม่โดน วอลเกอร์ส่งมาติดครับ เฟอร์บิโนติดตอนนี้สเปอร์เคลียร์มาข้างหน้ายังไม่หมดเวลานะครับใกล้หมดแล้วจบครึ่งแรกพอดีครับ โอ้โห Liverpool เสมอครับ ฮอตแนมเปิดบ้านที่ไวท์ฮาร์แลนด์เสมอ Liverpool อยู่หนึ่งหนึ่งครับผมต่อครึ่งหลังครับ ฮุนมินซอนเขาแซดเอริกลาเมล่านะครับผม โอ้โหเปลี่ยนตัวเร็วครับสเปอร์ สงสัยต้องการความเร็วครับ ลาเมล่ายังเล่นไม่ค่อยดีพอในครึ่งแรก แต่ต้องไปดูเอริกเซนในครึ่งหลังครับ บอลมา บอลอยู่ที่เฮเดอร์สัน Liverpool ตั้งเกม เขาขึ้นมา มาเน่ เขี่ยวมาได้นะครับ ทางสเปอร์สเปอร์ เอริกไดเออร์ครับแข็งแรงครับส่งให้เคน เคนอาลี เอริกเซนครับผม ส่งมาทะลุช่องเคน โคตรเดียวโอ้โหเรียบร้อยสองประตูต่อหนึ่งครับผมฮอตแนมฮอตสเปอร์ครับผมเรียบร้อยครับแฮร์รี่เคนโอ้โหเหมาสองประตูเลยครับ ดูครับจังหวะนี้ บอลมาครับที่เอริกเซนครับแล้วครับสั่งทะลุช่องไม้เคนเคนเรียบร้อยครับเน่งๆครับไม่ไม่ต้องคิดเยอะครับ แตะแล้วก็ยิงได้เลยครับเคนครับผ่านตลอดครับ ดูครับเคนยิงเลยครับโอ้โหล่อเป้า Liverpool ยังเสมอเอ้ย Liverpool ถูกตามหลังแล้วครับโอ้โห King of comeback โดน comeback ซะเองครับ <laughs> บอลมาครับผมโรเบโต เฟอร์มิโน Liverpool ของตัวของเคบุกมากขึ้นแล้วครับ ดูครับบอลมาซาดิโอมาเน่ มาเน่โอ้โหเฮนเดอร์สันได้บอลคือมานะครับบอลที่วอร์ม ดานี่โรส แทงขึ้นมา วิกเตอร์วานยามะ วานยามะโหแข็งแรงมากนะครับวิกเตอร์วานยามะ เป็นคนเคนยานะครับผมจาก เอ่อ เซาท์แฮมป์ตันนะครับ วิกเตอร์วันยาม่า แจมฮองเยนส์อินเตอร์เซปโทเบียลเดวาโร แดนนี่โรส แดนนี่โรสถูกอดัมลาลาน่าแลกบอลไปได้อดัมอดัมส่งมาซาดิโอมาเน่ เร็วมากครับซาดิโอ ซาดิโอเปิดบอลเข้ามายังไงมงโอ้โหคุณดิ้งยอดครับผมที่มงไม่ตรงกรอบครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวเจมส์มิลเนอร์เข้าแทนจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับผมเดี๋ยวกัปตันออกครับ เฮริกเซนครับ ผมชอบเกม FIFA สิบหกตรงแบบว่า chant มันสมจริงอะ chant สเปอร์ก็ต้องมี chant ของสเปอร์ใช่ไหมอย่างสเปอร์มีเวนอัสเบอร์กอลพิษแล้วก็โอ้โหเดลลี ไม่เข้านะครับเสียดายครับเคน ทางเคนครับเคนส่งมาสวยแล้วนี่ครับอาลีติดคาริอุสครับ บอลมาเอริกเซนครับ เปิดบอลเข้ามา ส่งออกไปข้างๆอ้าวเสียบอลเองแต่โอ้โหเดลลี บอล cross มา โอ้โห cross ไม่ดีด้วยครับ Liverpool ได้ทุ่ม ซาดิโอมาเน่จะทุ่มทุ่มเร็วอดัมลาลาน่า โอ้โห คาราวัน ไวนาดัม โมเรโน คาวัน บอลมา นาทีหกสิบห้าแล้วครับสเปอร์นำ Liverpool อยู่ สองหนึ่ง ใคร มิลเนอร์ มิลเนอร์โอ้โห บอลขึ้นมาถึงประตูครับสเปอร์ ส่งบอลไกลมาอ้าวติดบอลครับเฟอร์มิโนมาเน่อย่างนี้มาแน่นะครับมาเน่มาแน่เปิดบอลเข้ามาเขี่ยวมาได้นะครับผมทางเขาแจมสเปอร์มาที่แฮร์รี่เคน ดูครับการใช้การของบอล Liverpool มากกว่านิดเดียวเท่านั้นเองเคนเคนโอ้โหล้มครับ ไม่ฟาวครับ แต่ Liverpool เปลี่ยนตัวเลยครับโอ้โห เอาหมายเลขสิบห้าครับเอาสแตนดิโอสเตอริชเข้าแทนโรเบร์โตเฟอร์มิโนนะครับผมเปียกถูกตำแหน่งเลยครับ เฟอร์มิโนครับออกเลยครับ ยิงไม่ได้เลยครับเอาพิกเซอร์มาเต้นในสนามแทน ครับสเตอริชครับวิ่งเข้ามาแล้ว โรสทุ่มมาเอริกเซน มาที่โรส เปิดบอลยาวเข้ามาเดียรีโอ้โห ติดออกนะครับผมสเปอร์ได้ทุ่ม เมื่อกี้ไม่ฮงมินซอนขอไป ทุ่มมา บอลมา โมเรโน โอ้โห สไลด์อันตรายครับคุณฮองเย็นมงกลับขึ้นมาครับ อัลเตอร์ไฟโรวอร์มเคลียร์ทิ้งออกไป คูตินโญ่ครับผม สเตอร์ลิชบอลมา วานาวดุมสเตอร์ลิชออกกรอบเลยครับไปไกลเลยครับสเตอร์ลิช วอร์ม อ้าว Liverpool เปลี่ยนตัวคนสุดท้ายครับเอาหมายเลขยี่สิบสามครับเอาเอมิเลชานก็แทนนาธาเนียลคลายนะครับผม โอ้โห วอร์มส่งมาโรส วันยามา ส่งมาโอ้โห มิวเนอร์ครับมาเล่นหลังเลยครับ มาติบครับผม ไวนาวดัม ส่งมาคูตินโญ่ เปิดมา ยิงเลยเวิร์มรับได้แต่ ไม่ไม่พ้นขีดอันตรายเตอร์ลิชโอ้โหไปไหนก็ไม่รู้ครับ บอลมา โอ้โหเกือบเสียบอลเอาเสียบอลจนได้ครับดานิเอลสเตอร์ลิชมาแล้วยิงโอ้โหไม่เข้าอีกครับ ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห เสียดายแทน Liverpool เลย Liverpool ขึ้นมาบีบสูงอะ ดูครับอ้าวเสียบอลอีกแล้วสเปอร์บอลมาซาดิโอมาเน่ซาดิโอโอ้โหรับได้สบายครับวอร์ม คว้างไกลมา เอริกเซน เดียเลียลี เอริกเซน ส่งมา วันยามา ไดเออร์ ไดเออร์ส่งมามุมข้างเลยครับฮงมินซอนเร็วกว่าเยอะครับฮงมินซอนฮงมินซอนยิงโอ้โหไม่ข้างตาข่ายเลยครับ ตีชาวเกาหลีนะครับโอ้โหดูเซฟครับ คาริยุสนี่รอบเดียวเองเท่านั้นนะครับ บอลมา เอเบรชัน จอร์จิโอไวนาดัม คาร์วัน คาวัตโอ้โหอาลี อาลีเล่นหนักครับโอ้โหออกครับ Liverpool ได้ทุ่ม มาได้บีบสูงนะครับทางด้านสเปอร์ทดเวลาบาดเจ็บครึ่งหลังสามนาที อ้าวโรสมองไปเองครับ บอลมา เมเน่มิลเนอร์มิลเนอร์ได้เป็นแบ็คขวาแล้วครับ บอลมาคาร์บัน โอ้โหบอลมาเอมิลิชานเปิดบอลกา ติดครับจังหวะนี้ ควรจะเป่าได้แล้วครับแต่ Liverpool ได้ทุ่มอยู่ครับ ตอนนี้เทคนิคของสเปอร์คือประกบเท่านั้นครับ บอลมาจบเกมครับผมโอ้โหสเปอร์ชนะ Liverpool ไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับผม ที่ไวท์ฮาร์เลนและทีนี้ผมก็จะเล่นอีกเลกหนึ่งโดยเล่นเป็น Liverpool นะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Of the game.
I'm back.